ค่ะ เอาละค่ะ ไปดูความคืบหน้าสถานการณ์สู้รบในซูดานที่ดำเนินมาครบ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะคะ ตอนนี้ยังคงตึงเครียดที่จะต้องมานำมาอัปเดตกันเพราะว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่นด้วย
ครับ
สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ การปะทะกันระหว่างกองทัพซูดานและกองกำลังติดอาวุธ อาร์ เอส เอฟ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม ไม่มีแนวโน้มว่าจะมีการยอมเปิดการเจรจารวมทั้งมีการละเมิดการหยุดยิงในระหว่างที่บรรดานานาชาติเนี่ยเขากำลังพยายามเร่งอพยพพลเมืองของตนออกจากซูดาน แต่ว่าการสู้รบต่อเนื่องเนี่ยก็เป็นอุปสรรคต่อการอพยพเป็นอย่างมากค่ะ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นชาติแรกเลยนะคะที่สามารถอพยพพลเมืองของตนเองออกจากซูดานได้สำเร็จ โดยใช้เรือของกองทัพเรือไปรับที่ท่าเรือซูดาน ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงคาทูมราวๆ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมให้การช่วยเหลืออพยพชาวต่างชาติอื่นๆออกมาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ ปากีสถาน และแคนาดา ทั้งหมดซึ่งมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ได้ขึ้นฝั่งที่เมืองเจดดาของซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขณะที่สหรัฐได้ส่งเครื่องบินไปรับพลเมืองซึ่งเป็นนักการทูต แต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของแผนอพยพพร้อมทั้งประกาศระงับการดำเนินงานของสถานทูตในซูดานไว้ชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์สู้รบในประเทศนี้จะยุติ ซึ่งก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะกลับคืนสู่ความสงบแต่อย่างใด โดยระหว่างการอพยพก็ปรากฏว่ายังมีเสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นในกรุงคาทูมอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีรายงานการพบนายพล โมฮัมเหม็ดฮัมดานอาโก ผู้บัญชาการกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็ว หรือ อาร์ เอส เอฟ ปรากฏตัวในพื้นที่ใกล้กับทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงคาทูมด้วย โดยพลเอกดาโกซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานา ประธา เอ่อ รองประธานสภาอธิปไตย หรือว่ารองประธานาธิบดีซูดานเนี่ยนะคะ เป็นผู้นำการต่อสู้กับกองทัพรัฐบาลที่นำโดยพลเอกอับเดลฟัตตาอันบูฮาน ประธานสภาอธิปไตย ซึ่งเป็นผู้ปกครองสูงสุดเพื่อหวังช่วงชิงอำนาจ หลังจากที่ทั้งสองเนี่ยตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนผ่านอำนาจ ภายหลังจากที่ได้ร่วมมือกันโค่นล้มประธานาธิบดีโอมันอา โอมาอัลบาชีได้สำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นี่ก็เป็นที่มาของการสู้รบการปะทะกันในครั้งนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามกองกำลัง อาร์ เอส เอฟ ยืนยันจะให้การช่วยเหลือนานาชาติในการอพยพพลเมืองออกจากซูดานต่อไปค่ะ โดยจะช่วยกันเปิดสนามบินให้แต่ละประเทศเนี่ยนำเครื่องบินมารับพลเมืองได้ ส่วนการสู้รบระหว่างกองทัพซูดานกับกองกำลัง อาร์ เอส เอฟ ที่ย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่สองก็ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่ร้อย คน และบาดเจ็บอีกกว่า สามพันห้าร้อย คน อีกทั้งยังทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดเกือบทั้งประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วย